เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็เข้าถึงช่วงที่สี่กันแล้วค่ะโปรช็อปนั่นเองค่ะวันนี้โปรเชนจะมีอะไรมาฝากกันคะ
ครับผม วันนี้นะครับผมมีหัวไม้สามที่ดีที่สุดนะครับที่เขาจัดอันดับมาในแต่ละมุมมองแต่ละด้านด้านไกลบ้างด้านความแม่นยำบ้างจะมีอะไรบ้างต้องติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะณตอนนี้นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าโปรเชนนะคะก็มีอะไรมาฝากกันในช่วงโปรช็อปนั่นเองค่ะ
ครับผม ผมก็มีเรื่องของ top หัวไม้สามนะครับในมุมมองของการตีไกลมีหัวไม้อะไรบ้างนะครับในมุมมองของการตีง่ายมีอะไรบ้างและในมุมมองของความตีและแม่นยำมีอะไรบ้างนะครับโดยนะครับทั้งแต่ละอย่างเนี่ยถูกเขียนมาแล้วนะครับจากเว็บไซต์ต่างประเทศชื่อดัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าหัวไม้ทั้งหมดนี้คือหัวไม้ที่ได้รับการตอบรับได้ดีมากอ่า
ใช่แล้วค่ะก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งดีๆนะคะที่โปรเชนนำมาฝากกัน
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่านะครับสำหรับ Winner Distance นะครับหัวไม้มีหัวไม้ทั้งหมดห้าตัวนะครับจะไปมีอะไรบ้างต้องติดตามชมกันเลยครับ สำหรับอันดับหัวไม้สามนะครับที่ตีได้ไกลก็จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับแต่ว่าที่เป็น Top List เลยก็คือ TaylorMade เอส แอล ดี อาร์ นะครับแล้วก็ TaylorMade เอส แอล ดี อาร์ เอส สองตัวนี้นะครับถ้าใครที่เคยใช้อุปกรณ์ TaylorMade ก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอุปกรณ์ TaylorMade เนี่ยให้ของเรื่องระยะได้ค่อนข้างดีนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมี Callaway X-Hot ทู นะครับเป็นรุ่นของ X-Hot ที่สามารถทำให้ตีได้ไกลขึ้นนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมี Adam ครับ เอ็กซ์ ที ดี ที ไอ นะครับและที่เป็นน่าประทับใจมากเลยนะครับยังมีแบรนด์ที่ชื่อว่า Exotic นะครับ เอ็กซ์ ซี จี ที นะครับ Beta ทั้งหมดนี้นะครับเป็นหัวไม้ที่หัวไม้สามที่ทำให้เราตีได้ไกลขึ้นนะครับเขาก็จะดีไซน์มาว่าให้มีการที่หน้าเด้งมากกว่าปกตินะครับแล้วก็ใช้หลักอากาศพลศาสตร์นะครับที่ดีไซน์หัวไม้มาทำให้สามารถแหวกอากาศได้มากขึ้นทั้งหมดนี้ก็เลยจะเป็นหัวไม้ที่ทำให้ตีได้ไกลขึ้นของเว็บไซต์ในต่างประเทศครับผม
ค่ะแล้วเป็นอ่าหัวไม้ที่สองค่ะมีเป็นอะไรบ้างเอ่ย
ครับในลำดับที่สองนะครับเป็นหัวไม้นะครับที่ตีง่ายนะครับในการจัดอันดับของเว็บไซต์เว็บนี้นะครับก็มีทั้งหมดห้าหัวเช่นเดียวกันนะครับมีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ
สำหรับหัวไม้ Best for Giving นะครับก็เป็นหัวไม้ที่ตีง่ายนะครับในทั้งหมดมีห้าหัวแต่ว่าที่อยากให้น่าสนใจเลยก็คือ Ping จี ยี่สิบห้า นะครับ Ping จี ยี่สิบห้า นี้นะครับมีการสร้างค่า เอ็ม โอ ไอ ให้มากที่สุดนะครับปิงกับขนาดของหัวไม้ที่กว้างรูปทรงแบบยอดนิยมนะครับความบางของหน้าไม้ที่ช่วยส่งพลังไปยังลูกทำให้เพิ่มความเร็วของลูกได้มากขึ้น และได้ระยะที่ไกลขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สามารถตีได้ง่าย นอกจากนี้นะครับก็ยังมี TaylorMade เอส แอล ดี อาร์ เอส นะครับก็เป็นหัวไม้ที่เป็นหัวไม้ที่ตีไกลด้วยนะครับแล้วก็ตีง่ายด้วยเพราะด้วยความที่มีหน้าที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีโซที่แนบกับพื้นค่อนข้างสนิทนะครับเลยทำให้อยู่ในอันดับหัวไม้ตีง่ายนอกจากนี้ก็ยังมี Cobra นะครับ BioCell ก็เป็นหัวไม้ที่ตีง่ายอีกตัวหนึ่งในตลาดแล้วก็ Callaway X-Hot นะครับ X-Hot Pro นี่เป็นหัวไม้ตีไกลด้วยแล้วก็หัวไม้ที่ตีได้ง่ายด้วยนะครับส่วนการจัดอันดับในอันดับสุดท้ายนะครับก็เป็น
ค่ะ
Balance Performance นะครับมีห้าหัวไม้เช่นเดียวกันนะครับจะไปมีอะไรบ้างต้องติดตามชมกันเลยครับ มาถึง winner หัวไม้สามนะครับที่ให้ค่า Balance Performance หรือให้ค่าความแม่นยำสูงสุดก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวที่ผมอยากให้จับตามองเป็นหัวไม้นะครับที่ไม่ได้อยู่ในหมวดของการตีง่ายหรือหมวดของการตีไกลนะครับแต่เข้ามาโดดๆเลยในหมวดของความแม่นยำนั่นก็คือ Titleist เก้าหนึ่งสาม เอฟ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินนะครับว่าหัวไม้ Titleist เป็นหัวไม้ที่โปรในทัวร์เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะและเป็นหัวไม้ที่เน้นในเรื่องของความแม่นยำสูงนะครับโดยอาจจะไม่ใช่หัวไม้ที่ตีง่ายนักนะครับแต่ว่าโปรในทัวร์ก็ให้ความสนใจกันมากเพราะเป็นหัวไม้ที่ให้ความแม่นยำและให้ทิศทางที่ดีมากสำหรับหัวไม้สามในรุ่นนี้นะครับออกแบบมาให้ชดเชยความผิดพลาดได้สูงด้วยการวางน้ำหนักไว้ในตำแหน่งที่ต่ำและลึกให้ประสิทธิภาพที่ลงตัวรอบด้านทั้งจากการตีบนพื้นหญ้า และการตีบนแท่นทีมีการนำคอแบบ Sure Fit Tour นะครับสามารถปรับได้ สิบหก ตำแหน่งที่มีองศาหน้าไม้นะครับและมุมลายที่แตกต่างกันโดยนะครับ Titleist บอกว่าหัวไม้สามในรุ่น เก้าหนึ่งสาม เอฟ รุ่นนี้นะครับเป็นหัวไม้ที่ได้ค่าชดเชยความผิดพลาดได้สูงที่สุดเท่าที่เคยทำมาและนอกจากนี้นะครับ Balance Performance ของหัวไม้สามนะครับที่ติดอันดับก็ยังมี TaylorMade เอส แอล ดี อาร์ เอส เช่นเคยนะครับตัวนี้นะครับก็อยู่ในทั้ง Forgiven และ Distance ด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็เป็น Ping จี ยี่สิบห้า นะครับที่ออกแบบให้ค่าความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ให้ค่าการตีค่อนข้างง่ายเป็นหัวไม้ที่หน้าค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีการสร้าง balance นะครับเพื่อชดเชยความผิดพลาดได้ดีต่อมาเป็น Cobra นะครับ BioCell ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับให้ค่าความแม่นยำที่สูง และเป็นหัวไม้ที่ตีง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีรูปทรงที่ค่อนข้างใหญ่และ balance performance ตัวสุดท้ายนะครับหรือหัวไม้สามที่ให้ค่าความแม่นยำสูงก็คือ Callaway X Hot ทู Pro นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอันดับหัวไม้สามนะครับที่ตีได้ระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นอันดับหัวไม้สามที่ตีได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็อันดับหัวไม้สามที่ตีได้ความเสถียรมากที่สุดนะครับแต่ที่ผมอยากให้จับตามองเลยก็คือ Callaway X Hot ทู Pro นะครับหัวไม้ตัวนี้นะครับอยู่ในทุกระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวไม้ที่ทำให้ค่าตีไกลค่าตีง่ายแล้วก็สามารถให้ความแม่นยำได้สูงนะครับก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆว่าในหัวไม้ตัวเดียวนะครับในเว็บต่างประเทศเขาให้ว่าเป็นหัวไม้ที่มีศักยภาพทั้งสามด้านเลยสำหรับหัวไม้อื่นๆนะครับก็ถือว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าเขาจะมีประสิทธิภาพในด้านต่างๆที่เขาให้มา เพราะฉะนั้นนะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองไปดูครับว่าในแบบไหนที่เราชอบนะครับหรือว่าเราจะเลือกหัวไม้แบบไหนที่คิดว่าถนัดกับเรามากที่สุดไม่ว่าจะเป็นตีไกลตีง่ายหรือตีได้ด้วยความแม่นยำ
ค่ะนั่นก็เป็นนะคะเป็นหัวไม้ที่โปรเชนนะคะมาแนะนำกันค่ะในช่วงของโปรช็อปนั่นเองค่ะ
ครับผม อืม ก็เป็นอันดับหัวไม้นะครับที่หัวไม้สามที่ตีได้ดีในมุมมองในแบบต่างๆนะครับก็ต้องเสียเงินกันอีกแล้วถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับก็มีแบรนด์ต่างๆที่หลากหลายออกไป
ใช่ค่ะ นะคะตอนนี้นะคะนี่เลยค่ะโปรเชนวันๆก็มีหนังสือมาฝากกันนะคะสำหรับกอล์ฟเฟอร์นั่นเองค่ะ
ครับผม Golfer ออนไลน์นะครับก็ถือว่าเป็นหนังสือกอล์ฟที่ฮอตมากในตอนนี้นะครับมีในเล่มนี้นะครับก็มีคอลัมน์ที่น่าสนใจต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การพัตทำไมมิเชลวีเนี่ยถึงมีการพัตที่หลายคน
ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นท่าพัตที่แปลกประหลาดมากครับ แต่ว่าเธอก็พัตได้ดีเหมือนกันในปีนี้ก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับเป็นการวิเคราะห์การพัตของมิเชลวีนั่นเอง
อ่า นั่นน่ะสิ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะโปรเชนนี่ยังมีอีกนะคะสำหรับข่าว
ใช่ครับก็ยังมีคอลัมน์โปรพีทนะครับในเรื่องของการตีไกลได้ข่าวว่าโปรพีทนี่เป็นโปรของวันด้วยอ่าใช่ไหมครับนี่ครับโปรพีทนะครับแล้วก็เป็นไปจบ ที พี ไอ Level สอง มาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งข่าวนี่ค่ะ
แล้วก็ยังมีคุณจูนนะครับ คนนี้นักโภชนาการสาวของผมนี่เอง มาดูเรื่องโภชนาการให้ผมปุ๊บเนี่ยน้ำหนักขึ้นทันทีอ่ะล้อเล่นน้ำหนักลงสินะ
<laughs> กำลังดูอยู่ เอ๊ะโปรเชนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
ใช่ครับ ในคอลัมน์นี้ก็เป็นเรื่องของการทานอาหารเกี่ยวกับมังสวิรัตินะครับในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะกับการละเว้นเนื้อสัตว์จะทานมังสวิรัติยังไง
ใช่ค่ะ
คุณจูเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์ด้านการโภชนาการมากๆ แนะนำผมเนี่ยกล้ามเนื้อขึ้นมาเต็มที่เลย ไขมันเนี่ยเยอะกว่าเดิมอีกเอาไม่ใช่ไขมันก็ลดลงนะกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น
เอ๊ะจะยังไงนะคะก็ยังมีนะคะรายละเอียดข่าวสารนะคะข่าวอะไรมากมายเลยค่ะ
ครับผม ต่างๆมากมาย
ก็นะคะ
ใช่ครับแล้วก็วิเคราะห์เรื่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่ยังคับคั่งเหมือนเดิมแล้วก็มี pro tip ด้วยในนี้ก็มี pro tip ด้วยเหมือนกันนะครับ pro tip ก็เป็นเรื่องของการ
อืม
weight training อะไรต่างๆนะครับ
ก็ฝากเอาไว้แล้วกันค่ะ นี่เลย
ใช่ครับราคาเพียงเล่มแค่ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ลองไปดูกันที่แผงหนังสือทั่วไปนะครับตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับผม
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็มีอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับอุปกรณ์มาฝากกันค่ะ
ครับผม อืมนะครับก็เราก็มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับถ้าใครที่เคยดูช่วงโปรช็อปของรายการเราเนี่ยจะเคยเห็นโปรนพพาไปดูหัวไม้สามของซูเปอร์แมนนะครับแล้วก็พัตเตอร์ของซูเปอร์แมนว่ามีศักยภาพยังไงบ้างนะครับตอนนี้เป็นข่าวดีคือเรามีราคาพิเศษมาฝากนะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดที่บ้านในมาเวลเออใครชอบในมาเวลนะครับชอบแบรนด์ซูเปอร์แมนเนี่ยเขามีแบรนด์ซูเปอร์แมนด้วยนะครับก็
นี่เลย ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ นั่นน่ะสิ
สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเป็นหัวไม้ที่ตีไกลอันนึงเลยก็เป็นพัตเตอร์ที่ดีมากนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นโลโก้ซูเปอร์แมนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้นี่เองเรามีราคาพิเศษให้นะขอย้ำว่าราคาพิเศษไม่ได้แจกนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ครับโทรมาเนี่ยเราไม่ได้แจกแต่ว่าเรามีราคาพิเศษให้และถูกกว่าแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับข่าวนะคะประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับผม
อุปกรณ์ดีๆนี้ค่ะ
ครับผม
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีข่าวสารนะคะ ประชาสัมพันธ์หรือว่าจะมีสินค้ามาเปิดตัวนะคะ ติดต่อมาได้ที่อีเมล
ใช่นะครับอีเมลที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้นี่เองนะครับหรือว่าถ้าใครท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากมาเป็นเพื่อนกับเราในแฟนเพจในสังคมเครือข่ายออนไลน์ใน
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับสามารถเข้ามาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กอล์ฟคลับ เอ็กซ์ ที นะครับในนั้นก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการกอล์ฟเราก็จะคอยอัปเดตหรือบางคนเนี่ยมาโพสต์วงสวิงครับให้เราวิเคราะห์ให้ก็โปรแจ๊บก็ทำหน้าที่วิเคราะห์ให้แน่นอนแต่ที่สำคัญครับท่านผู้ชมห้ามพลาดเลยคือ
ค่ะ อะไรคะ
แฟนเพจผมนั่นเองนะครับแฟนเพจโปรเชนนะครับผมต้องขอโอกาสนี้โปรโมทนิดนึงนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
มีคนประมาณ สามแสน คนนะในแฟนเพจผมนะที่ยังไม่ได้ไลค์นะ
อืม อ้าว
ใช่ครับจริงๆก็มีประมาณแค่ สองพัน กว่าคนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมท่านใดก็จะเป็นเรื่องของที่อวกาศกว่าขับ เอ็กซ์ ที นิดนึงนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมกำลังบ้าอยู่ในตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิตเนสเรื่องการตีไกลหรือว่าเรื่อง
ค่ะ
mental ต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่
ค่ะ
Facebook slash นะครับโปรสารัตนั่นเองครับผม
นี่คลิกไลฟ์เลยนะคะ ค่ะก็หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ
ครับผม
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ
เครื่องดื่มตาช้างครับ
ค่ะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ ที่เป็นวันใส่อย่างนี้นะคะ จาก Nike Golf ค่ะ
สนามกอล์ฟวินเทจกอล์ฟคลับครับ
ค่ะ แล้วก็นะคะสามารถติดตามพวกเรานะคะสองคนได้ค่ะ เวลาเดิมเลยนะคะ ทุกวันอังคารค่ะสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มตรงนะคะ ที่ Golf Channel ช่อง หกเจ็ดห้า ค่ะ
ท่านผู้ชมจำไว้นะครับ หกเจ็ดห้า นะครับ หนึ่งห้าหก ช่องเก่าเนี่ย delete ทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
recycle bin ไปเลยนะครับ ตอนนี้จำเป็น หกเจ็ดห้า ท่องไว้เลยนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ติดตามชมรายการเราไม่ทันเรามี rerun อีก สอง รอบ ในวันพุธนะครับ เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครับผม
ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องลากันไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ
ครับผม
สัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Potentially win a golf tournament.
Gallagher now on eighteen, twenty foot for birdie, slides by, and that means everything is set up for Thongchai Jaidee to win.
This would be his sixth win if he would make it. Currently fifty-fourth in the world. He will be at the U S Open, and he is the champion.
So another trophy pass.